มีสองหมู่บ้านที่อยู่บนดอยภูคาในสมัยก่อนที่ยังมีความกันดารห่างไกลจากตัวเมืองอยู่มากการเดินทางไปมาหาสู่กับหมู่บ้านอื่นๆก็ยังเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่กับสองหมู่บ้านนั้นอยู่ใกล้กันมากที่สุดก็คือระยะประมาณสักเจ็ดกิโลเมตรเห็นจะได้จึงมีการไปมาหาสู่กันได้ง่ายกว่าที่อื่นๆก็เลยมีความเกี่ยวดองเป็นญาติเป็นเขยสะใภ้กันหลายครอบครัวและสืบต่อมีลูกมีหลานกันมาหลายรุ่นผูกพันกันฉันพี่น้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดแต่ก็มีบ้างกับบางคนที่ไม่ค่อยจะลงรอยทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เป็นประจำตามประสาของคนทั่วๆไปที่มีอยู่ในทุกๆที่แต่ว่าเมื่อเติบโตไปมีครอบครัวทำมาหากินก็เลิกแล้วต่อกันไปกลายเป็นเพื่อนมิตรที่สนิทกันได้ในภายหลังต่อๆมาหลายรายเพราะต่างก็รู้ไส้รู้พุงกันมาหมดแล้วเรื่องนิสัยใจคอของแต่ละฝ่ายแต่ก็ยังมีบางที่บางคนไม่มีทางที่จะให้อภัยกันและก็ยังคิดแค้นเคืองกันไปจนตายไปข้างหนึ่งเลยก็มีต่อไปยันลูกยันหลานที่ต่างก็เสี่ยมสอนเอาไว้ทั้งสองฝ่ายโดยที่รุ่นหลังๆบางทีก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุมาก่อนด้วยซ้ำแต่ก็เพราะว่ายังยึดมั่นศักดิ์ศรีของครอบครัวเป็นหลักมีเรื่องมีราวกันไม่หยุดไม่หย่อนตาสุขกับตาชาญนั้นทั้งสองคนอยู่คนละหมู่บ้านกันและแกทั้งสองก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆเที่ยวเตร่สัมมเลเทเมาทั้งคู่ไม่แพ้กันแม้กระทั่งมีเรื่องมีราวแย่งจีบสาวคนเดียวกันมาด้วยจนสุดท้ายแล้วตาสุขนั้นเป็นฝ่ายได้สาวคนนั้นไปเป็นเมียเพราะว่าหญิงสาวคนนั้นอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับตาชาญก็เลยรู้ไส้รู้พุงกันมาตั้งแต่เด็กว่านิสัยใจคอเป็นยังไงสร้างความแค้นเคืองใจให้กับตาชาญมาจนอายุมากก็ยังไม่เคยลืมเลือนและยิ่งไปกว่านั้นก็คือทั้งสองครอบครัวไม่ถูกกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อแล้วก็เลยยิ่งตอกย้ำความบาดหมางใจหนักกันเข้าไปอีกทั้งที่ต่างก็ไม่รู้ว่าทั้งพ่อทั้งปู่นั้นแค้นเคืองกันมาด้วยเรื่องอะไรแต่ความบาดหมางของทั้งคู่นั้นตาสุกแกก็ได้ลืมเลือนไปนานมากแล้วตั้งแต่สมัยเริ่มมีครอบครัวส่วนตาชาญกลับจำฝังใจไม่เคยลืมเลือนอาจจะเป็นเพราะว่าแกไม่เคยมีครอบครัวเหมือนกับคนอื่นๆและอยู่มาจนอายุมากขึ้นก็เลยจมอยู่แต่กับเรื่องในอดีตทั้งสองคนนั้นมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์เหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปและสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษด้วยการวิธีหากินแบบเดิมๆทางตาสุกเองครอบครัวของแกไม่มีความชำนาญในเรื่องของวิชาอาคมมากนักแต่ก็พอจะรู้วิธีกรรมต่างๆที่พรานทั่วไปต้องทำเป็นอย่างดีเพื่อหลีกเลี่ยงให้ตนเองนั้นรอดพ้นจากภัยอันตรายแล้วก็อาถรรพ์ต่างๆส่วนตาชาญแกก็สืบทอดวิชาอาคมต่างๆมาจากพ่อที่ก็สั่งสอนต่อๆกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดบวกกับวิชาอาคมที่เป็นร่ำเรียนเพิ่มเติมมาอีกส่วนหนึ่ง หลังหลบลี้หนีไปจากหมู่บ้านเกือบสามปีช่วงที่ถูกตาสุกได้หญิงคนรักไปครอบครองพอกลับมาแกก็มักจะเข้าไปใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่แต่ในป่าไม่ค่อยจะออกมาหรือว่าถ้าออกมาก็อยู่ได้ไม่เกินสามวันก็หลอนลนเบื่อหน่ายจนต้องหนีเข้าป่าไปอีกแบบนั้นเรื่อยมาเรื่องชีวิตส่วนตัวไม่ค่อยจะมีใครสนใจอะไรใครมากนักและการเข้าออกป่าก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของชาวบ้านตามป่าตามดอยทั่วๆไปและนั่นก็เลยทำให้ตาชาญแกมีเวลาทบทวนฝึกฝนวิชาอาคมมากขึ้นเพราะว่าแกไม่ได้มีภาระครอบครัวเหมือนกับคนอื่นๆไม่มีแม้แต่ผู้ที่จะสืบทอดวิชาพวกนั้นต่อด้วยก็เลยอยากจะลองวิชาหลายๆอย่างที่ร่ำเรียนมาด้วยหากว่ามีโอกาสในใจก็คิดว่าอยากจะแก้แค้นตาสุกอยู่ไม่หายคงจะได้มีสักวันหนึ่งที่จะได้ทำตามที่แกได้คิดเอาไว้แต่ว่านานมาแล้วก็ยังไม่เคยที่จะมีโอกาสได้ทำแบบนั้นสักทีหรือบางครั้งพอนึกขึ้นมาได้ว่าจะทำแต่พอวันรุ่งขึ้นกลับลืมเลือนไปเสียเฉยๆและก็เป็นแบบนั้นเรื่อยมาจนสุดท้ายก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งที่วิชาอาคมก็มีพอที่จะทำได้แต่จะสามารถทำร้ายตาสุกได้หรือไม่นั่นก็อีกเรื่องการเข้าป่าในช่วงหลังๆของตาชาญก็เริ่มที่จะห่างหายจากการที่จะกลับเข้ามาที่หมู่บ้านการจะเข้าป่าออกป่าจะไปจะมาของแกที่ผ่านๆมาก็ไม่ค่อยจะมีใครรู้ใครเห็นอยู่แล้วเพราะว่าแกไม่มีครอบครัวญาติพี่น้องที่จะสนใจ ครั้งนี้แกเข้าไปอยู่ในป่าเป็นครึ่งเดือนกว่าจะกลับออกมาเดินสวนกับชาวบ้านจนชาวบ้านต้องผงะกับกลิ่นตัวที่เหม็นสาบสางอย่างรุนแรงที่โชยออกมาจากตัวของแกราวกับว่าแกไม่ได้อาบน้ำอาบท่ามาเป็นแรมเดือนเป็นที่แปลกใจให้กับชาวบ้านหลายๆคนรวมทั้งพรานในหมู่บ้านที่เข้าไปล่าสัตว์อีกหลายคนแล้วก็มักจะเข้าไปพบเจอกับซากสัตว์ที่ดูเหมือนว่าถูกสัตว์กัดกินนอนตายอยู่ในหลายๆพื้นที่ทั้งที่ก็ไม่เคยมีใครพบเจอกับสัตว์ประเภทกินเนื้อโดยเฉพาะกับเสือไม่เคยเห็นออกมาเพ่นพ่านหากินให้เห็นมานานมากแล้วและไม่เคยพบเจอแม้กระทั่งร่องรอยของมันจนต่อมาก็ไม่มีใครเห็นตาชาญกลับเข้าหมู่บ้านอีกเลยไม่มีใครรู้ว่าแกไปทำอะไรหรือว่าอยู่ที่ไหนในป่าและซากสัตว์ป่าก็เริ่มถูกพบเจอกันบ่อยมากขึ้นจนชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าต้องระมัดระวังตัวกันมากขึ้นไปอีกแต่ต่อมาก็มีการตายของชาวบ้านเกิดขึ้นจนได้เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านของตาสุกที่เข้าไปหาของป่าสภาพถูกลากเข้าไปในป่าห่างจากจุดที่ตายเกือบสองร้อยเมตรและถูกกัดฉีกกินเนื้อหนังหายไปเกือบครึ่งตัวกว่าชาวบ้านจะพากันตามไปหาจนพบทำให้พรานทั้งสองหมู่บ้านต้องช่วยกันออกตามล่าอย่างหนักว่ามันต้องมีเสือออกมาแอบหลบซ่อนตัวอยู่ไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งเพราะว่าไม่เคยเห็นตัวมันเลยแม้แต่ครั้งเดียวทั้งทำนั่งห้างทั้งดักซุ่มรอทั้งเดินหาล่องลอยไปทั่วป่าแต่ก็ไม่พบอะไร นับว่ามันฉลาดไม่ใช่น้อยที่ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เห็นเลยตาสุกแกก็เริ่มไปกับกลุ่มพรานที่ออกไปตามล่าเสือด้วยและตาชาญก็ยังมีพรานหลายคนเห็นแกเดินไปมาอยู่ตามป่าก็ล้วนแล้วแต่คิดว่าแกก็คงจะมาตามล่าเสือเช่นกันเพราะว่าพรานหลายคนที่มีฝีมือดีๆต่างก็แยกย้ายกันออกไปตามลำพังหลายคนก็เลยไม่มีใครสนใจใครเพราะว่ามุ่งเป้าไปที่เสือเท่านั้นตกค่ำมืดก็ค้างแรมกันอยู่บนนั่งห้างกลางป่าหรือตามแต่ว่าใครจะอยู่ที่จุดไหนที่ถนัดหลายวันเข้าก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีเสือออกมาให้เห็นก็เลยต้องมีการสับเปลี่ยนกันกลับเข้าหมู่บ้านไปพักผ่อนกันบ้างที่เหลือก็กระจัดกระจายกันออกไปหลายๆพื้นที่ตามผืนป่าปกติตาสุกแกก็ไปกับเพื่อนพรานรุ่นเดียวกันอีกคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับแกไม่มีใครเจอร่องรอยมันแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าจะมีเหตุร้ายอะไรเพราะต่างก็เป็นพรานที่มีฝีมือดีด้วยกันแทบทั้งสิ้นช่วงบ่ายของวันหนึ่งขณะที่ตาสุกกับพรานอีกคนกำลังมองหาที่มัดห้างกันอยู่ก็ไปเจอเข้ากับซากกวางที่เพิ่งจะตายแล้วก็ถูกกัดกินไปสดๆมันน่าจะเป็นช่วงก่อนเที่ยงเพราะดูจากเลือดนั้นเริ่มจะแห้งบ้างแล้วทั้งสองก็เลยได้ทีรีบหาต้นไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่ใกล้ๆกับซากกวางนั้นคาดว่ามันน่าจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่ออีกตามประสบการณ์ที่รู้มารอกันจนฟ้าสางผ่านค่ำคืนนั้นไปก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีเสือเข้ามาแต่ยังไงก็คิดกันว่ามันต้องย้อนกลับมาเป็นแน่ก็เลยไม่ยอมพากันลงมาจากนั่งห้างผัดเปลี่ยนกันนั่งเฝ้าอยู่แบบนั้นจนบ่ายตาสุกแกก็เคลิ้มๆไปจนพรานอีกคนสะกิดปลุกขึ้นมาเพราะว่าเห็นร่างของตาชาญเดินดิ่งเข้ามาทางซากกวางที่ตายทั้งสามคนเคยรู้จักกันมาก่อนแต่ว่าไม่เจอกันมานานมากแล้วแต่ก็ยังจำเค้าโครงได้ว่านั่นเป็นร่างของตาชาญที่เดินเข้ามาคว้าหมับที่ซากกวางแล้วก็ลากออกไปตาสุกกับพรานอีกคนก็ร้องออกมาพร้อมกันว่าจะเอากวางนั่นไปไหนทำให้ตาชาญหันควับมาหาเสียงเมื่อครู่ที่ได้ยินจนแหงนขึ้นมาเห็นตาสุกกับพรานอีกคนอยู่บนนั่งห้างปากก็อุทานออกมาทันทีว่าไอ้สุกมือละออกจากกวางเดินดิ่งกลับมาที่ต้นไม้ที่พรานทั้งสองอยู่แกไม่พูดพร่ำรีบจะปีนขึ้นมาบนนั่งห้างทันทีสายตาแล้วก็ใบหน้าของตาชาญแสดงอาการดุร้ายซึ่งดูยังไงก็ไม่ใช่กิริยาท่าทางของคนเป็นแน่ที่แม้จะรู้ว่าแค้นเคืองกันมาก่อนแต่ก็ไม่น่าจะขนาดนั้นทั้งสองปล่อยให้ตาชาญขึ้นมาจนใบหน้าโผล่ขึ้นมาบนนั่งห้างก็ต้องตกตะลึงเพราะว่าดวงตาของตาชาญนั้นไม่ใช่ดวงตาของคนแล้วสีเหลืองอำพันนั่นมันเป็นดวงตาของเสือชัดๆมือของตาชาญคว้าหมับเข้าที่ขาของตาสุกและพยายามจะดึงกระชากลงไปด้านล่างพอตั้งหลักได้พรานอีกคนก็ซัดเปรี้ยงออกไปด้วยลูกซองยาวกระสุนพุ่งปะทะเข้ากลางแสกหน้าจนตาชาญหงายหลังพึ่งละมือออกจากขาของตาสุกหล่นตุ๊บลงไปด้านล่างพอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ช่วยกันยิงตามลงไปอีกหลายนัดจนร่างของตาชาญหงายไปมาไม่เป็นท่า แต่ว่ากระสุนปืนกลับไม่ได้ระคายเคืองผิวเลยแม้แต่น้อยจนร่างเริ่มเปลี่ยนไปเป็นเสือลายพลาดกรร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหพรานทั้งสองต่างก็รู้เรื่องของเสือสมิงมาไม่น้อยเช่นกันแม้ว่าวิชาอาคมจะมีไม่มากแต่ก็คิดว่าน่าจะล้างอาถรรพ์แล้วก็ฆ่าบันได ทั้งสองก็เลยลองถมน้ำลายลงไปคนละครั้งก่อนแล้วก็ดึงเอาผ้ายันแล้วก็ตะกรุดที่มีติดตัวมาด้วยพันไว้ที่ปลายกระบอกปืนวิชาอาคมอะไรที่พอมีก็ช่วยกันเป่าพ่นลงใส่ที่กระสุนปืนช่วยอีกทางมันน่าจะล้างอาคมมนต์ดำของตาชาญได้แล้วก็ลั่นไกลลงไปทันทีเสียงดังสนั่น ปัง จนร่างของเสือสมิงที่กำลังจะปีนขึ้นมาหล่นตุ๊บลงไปอีกครั้งและมันก็ได้ผลอย่างที่คิดเอาไว้กระสุนพุ่งเข้าไปที่ร่างของเสือสมิงมันถึงกับนอนดิ้นพลาดลองลันมีเลือดสดๆไหลทะลักออกมาจากบาดแผลมันเห็นท่าไม่ดีเตรียมจะลุกหันหัวกระโจนหนีแต่ว่าพรานทั้งสองก็ไม่ยอมปล่อยให้มันหนีไปได้แน่นอนระดมยิงใส่เข้าไปอีกคนละนัดแต่มันก็ยังลนลานลุกหนีรอดไปจนได้ก็เลยต้องพากันปีนลงจากนั่งห้างไล่ตามกันไปเสียงปืนทำให้อีกหลายกลุ่มได้ยินแล้วก็ตามเสียงมาด้วยจนเจอเข้ากับเสือสมิงนั้นกลางทางในสภาพบาดเจ็บก็พากันไล่ยิงเข้าไปอีกหลายนัดเสือสมิงที่ไม่ใช่เสือโดยธรรมชาติและสันดานและยังมีความรักตัวกลัวตายเหมือนกับคนอยู่แม้ว่ามันจะยังไม่ตายทันทีแต่มันก็กระเสือกกระสนสุดชีวิตร่างค่อยๆกลับคืนมาเป็นคนอีกครั้งจนพรานอีกหลายคนตามมาทันถึงกับร้องเหวอเพราะแม้ว่าจะเป็นพรานแต่หลายคนก็ยังไม่เคยเห็นเสือสมิงมาก่อนแถมมันก็ยังเป็นคนที่รู้จักกันเป็นอย่างดีด้วยยิ่งแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาของตัวเองร่างของตาชาญคลานกระเสือกกระสนร้องขอชีวิตแม้ว่าจะไม่มีใครยิงซ้ำแต่ดูยังไงก็ไม่น่าจะรอดคลานออกไปได้ไม่ถึงวาตาชาญก็ขาดใจตายทันทีดวงตายังเบิกโพลงค้างเติ่งอยู่แบบนั้นแถมยังจ้องมองไปที่ตาสุกอย่างไม่ละสายตาจนตาสุกแกต้องเดินเข้าไปปิดตาให้รวมทั้งขออโหสิกรรมจากตาชาญด้วยในเรื่องที่ผ่านมาจะได้ไม่อาฆาตจองเวรซึ่งกันและกันในชาติต่อๆไป